จังหวัดพังงาจัดกิจกรรมบิ๊กคลีนนิ่งตลาดเก่าตะกั่วป่าหลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมได้ลดระดับลงเป็นปกติแล้ว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณชุมชนตลาดเก่าเขตเทศบาลเมืองตะกั่วป่าอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนายชัยณรงค์มหาแร่นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตะกั่วป่านายวิเชียรเชื้อไทยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาและชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองตะกั่วป่าพร้อมใจกันจัดกิจกรรมบิ๊กคลีนนิ่งทำความสะอาดบ้านเรือนของตัวเองเก็บของที่ยกไว้บนที่สูงลงมาจัดไว้ตามปกติล้างถนนฟื้นฟูเมืองและช่วยกันเก็บขยะภายหลังจากที่สถานการณ์น้ำได้ไหลเข้าท่วมในเขตเทศบาลเมืองตะกั่วป่าเมื่อหลายวันที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้น้ำได้ลดระดับกลับลงสู่ภาวะปกติดังเดิมรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์สัญจรไปมาได้ตามปกติชาวบ้านต่างช่วยกันเก็บกวาดขยะที่กระจัดกระจายลอยมากับน้ำทั่วทั้งเมืองล้างถนนทุกเส้นทาง โดยกิจกรรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนรถฉีดน้ำรถเก็บขยะและกำลังคนจากเทศบาลเมืองตะกั่วป่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาและเรือนจำอำเภอตะกั่วป่าในการฉีดล้างถนนและเก็บขยะไปทิ้งเพื่อประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติดังเดิมและเตรียม พร้อมรับสถานการณ์น้ำหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีก